ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะพอได้อยู่ นะครับ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์น่าจะได้อยู่ อ่ากระเป๋าสิบใบไม่ถึงครับไม่ถึงกระเป๋าใบเดียวจ้ะใบเดียวใบเดียว ใช่ครับเป็นการเอ่อแซวเล่นแซวเล่นเฉยๆครับ กระเป๋ามีใบเดียวครับกระเป๋ามีใบเดียว อ่ะผมถอดแบตเตอรี่เอ่อ power bank ออกแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับ ใกล้มาถึงแล้วครับ มาถึงแล้วครับผม กำลังจะถือกระเป๋าออกมาแล้วครับ หน้าตาอย่าง สาม เค วัยรุ่นนิยมฮะแต่สังคมไม่เข้าใจ ใช่ครับ ร้อน ร้อนมาก รอแป๊บนึงนะ ไม่กล้าเข้าห้องน้ำเลยใช่ไหมจ้าแม่ โอเคขอบคุณครับแม่อุ้ยแม่วันเดอร์ขอบคุณครับน่ารักมาก <laughs> แม่ขอบคุณครับขอบคุณครับ จะออกมาละจะออกมาละ ใกล้ละ เนเล่สวัสดีครับ มายังครับมาแล้วมาแล้วขอบคุณแม่ด้วยน่ารักมาก เราจะแบตเตอรี่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูอยู่ยุโรปขอบคุณครับ อ่ะ ใกล้แล้ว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 นะฮะ นะครับใกล้แล้วใกล้แล้วนะฮะใช่ครับ นะครับ ใช่ พอต้องต้องปิดบลูทูธปิดนู่นปิดนี่ไว้หมดละ คุณจ๊อบขอบคุณค่ะ โอ้แม่วันเดอ <laughs> สู้ครับยังไม่ได้ทานข้าวกันสักคนฮะสู้สู้ ขอนแก่นรอตั้งแต่เที่ยง <laughs> น่ารัก อีกนิดเดียว นะครับ นะครับอ่า อ่า เต้ยช่วยบอกด้วยนะฝั่งไลฟ์สดให้ยืนอยู่ฝั่งฝั่งนี้นะ
โอเค
ใช่ครับแต่ว่าต้อมจะเดินตามน้องเป็นกล้องหลักตามไปนะครับ ใกล้แล้วครับผมใกล้แล้ว นะครับ อืม นะฮะ ดูอยู่บนขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ดูตั้งแต่อินวาน่ารักนะครับอินวาไปพัทยาละ ดูอยู่ห้องน้ำ ดูอยู่ห้องน้ำ เอฟ ซี ไต้หวันมาด้วยใจเขาจอรอค่ะขอบคุณครับ ให้ถึงสิบล้านได้ไหม แปดจุดเจ็ด ล้านแล้วถึงสิบล้านเคาะใจหน่อยเร็ว เคาะจอเคาะใจถึงสิบล้านเราช่วยเปิดการมองเห็นได้หน่อย
สิบล้านเลยเหรอพี่
<laughs> ขอบคุณครับ ดูไปชาร์จไปดีมาก น้องไปไหนต่อไปพัทยาครับกลับกลับบ้าน นะฮะ
หนูก็อยู่ตรงประตูแล้วเนี่ย
นะฮะ ขอบคุณครับ นะฮะเดี๋ยว สายสายไลฟ์สายอะไรเราอยู่คนละฝั่งนะครับเราจะอยู่ถ่ายฝั่งนี้ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ขอบคุณครับ อ่าฮะ โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับอ่าโชว์ยี่ห้อไม่ได้ <laughs> ขอบคุณนะครับ น่ารักมากขอบคุณค่ะ สุรินทร์ค่ะน่ารักพิษโลก
ถึงนี้ก็ไม่ได้กดส่งใจส้มให้พี่ต้อมดิ
โอ้ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับเบกกี้นะครับ
จ้าได้ครับฝากติดตามด้วยน่ารักมาก ใครสะดวกไลฟ์ไลฟ์ได้เลยนะครับใช่ครับแต่ว่า อ่าก็จัดระเบียบไลฟ์กันได้เลย อยู่ภูเก็ตว้าว เดี๋ยวต้องรอดู นะครับเดี๋ยวต้องรอดูอ่านะครับ โอเค เดี๋ยวต้องถามแจนก่อน อุ้ยน่ารักน่ารักเลยขอบคุณเลยเจ้าหน้าที่เปิดไฟให้ด้วยน่ารักมาก แป๊บนึงนะฮะ ต้องถามแจนก่อน แป๊บนึงนะครับ ต้องถามแจนให้เป็นห่วงทุกคน ครับ ครับ แป๊บนึงนะครับ เออเดี๋ยวผมถามเจนิต้าแป๊บนึงใช่ครับใช่ครับ อืม ขอบคุณครับเข้าใจอยู่ภูเก็ต รู้จักสหรัฐอเมริกาขอบคุณครับมือไม่ว่างนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะ โทรหาเจนิต้าก่อนแป๊บนึงนะฮะ ตอนอู้น่ารักมาก สรุปคือ ทุกจังหวัดทั่วประเทศเอาง่ายๆเลย จะสิบเอ็ดแล้วอุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยถือเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยสิบล้าน ขอใจเนี่ย ตั้งแต่ต้อมไลฟ์มานะฮะเป็นปีนะฮะแต่ละด้อมแต่ละด้อมนะสิบล้านใจครั้งแรกเลยอ่ะ โหสุดยอด อุ้ยขอบคุณมากโอ้โหขอบคุณมากเลย ที่เหลือก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนแล้วกันเอาสิบล้านใจนะ สิบล้านข้อจอเออเคาะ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 อู้น่ารักมาก เดี๋ยวนะโทรหาเจนิต้าอีกรอบ คนดูยี่สิบเอ็ดคน เดี๋ยวแป๊บนึง นะฮะน่าจะติดต่ออยู่ เดี๋ยวต้องโทรหา โทรหา แม่แม่ข้างในแป๊บนึงนะฮะ แม่เป็นไงบ้างคะ อยู่อยู่ด้านหน้าเลยใช่ไหม อ่ากะไว้ประมาณกี่นาทีแม่ โอเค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 ครับครับผมได้ครับ โอเค อ่ะ ทุกคนจ๋า ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวเราเรียงคิวต่อแถวเหมือนเดิมนะครับใกล้แล้วใกล้แล้ว ประมาณห้านาทีอาตีไว้ห้าถึงสิบนาทีแล้วกันนะครับเราชิดเรียนเรียงแถวสองแถวเหมือนเดิมก็ได้นะครับหลีกทางนะฮะ ใครถ่ายรูปหรือว่าไลฟ์สดให้อยู่ฝั่งนี้นะครับใช่แล้วก็จะได้หลีกทางจับตึงๆเลยเลยนะครับจับตึงแล้วพร้อมนะฮะสามสองหนึ่งอย่าลืมนะฮะโอเค เดี๋ยวอาจจะให้ยอดส่งสัญญาณนะฮะหรือให้ต้อมก็ได้นะครับพี่แนนเดี๋ยวคนไลฟ์ให้อยู่ฝั่งนี้เนาะพี่แนนเนาะใช่ใช่เป็นฝั่งจัดการด้วยเออฝั่งจัดการด้วย ขอบคุณครับ นะฮะ ใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วนะประมาณห้านาทีประมาณห้านาทีประมาณห้านาทีค่ะประมาณห้านาทีค่ะ โอเค นะครับเดี๋ยวฝั่งไลฟ์เรายืนอยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่าแล้วก็คนที่ปกติอยู่รอตรงนี้นะครับใช่โอ้ยใช่ใช่คนที่ดูปกติ <laughs> โทษทีค่ะโทษทีครับใช้คำผิดเอ่อ <laughs> ครับใช่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับ น่ารักน่ารักนะครับอืมสวยสวยสวยน่ารักน่ารักคู่กันกับน้องเปรี้ยวแล้วก็แม่เฟิร์สนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับลูกเป็นหมอทั้งสองท่านเลย นะครับน่ารักมากคุณแม่ยังสวย สวยมาก <laughs> นะครับเดี๋ยวเราจะยืนเรียงกันสองแถวสามแถวเหมือนเดิมนะใกล้มาแล้วนะฮะ อ่า นะครับ <laughs> นะครับใกล้แล้วนะคะอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีห้านาทีแล้วกันนะครับตอนนี้กำลังใส่รองเท้าอยู่กำลังเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะครับเปลี่ยนรองเท้าอยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะครับเออกำลังเปลี่ยนรองเท้าอยู่นะฮะทุกคนขอบคุณครับ ให้ทุกคนสบายใจนะครับอุตส่าห์รอ นะฮะ ใช่ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเป็นส้นสูงหรือเปล่านะ <laughs> อ่ามีหดมีหดนะฮะ <laughs> เออโอเคครับ หวังว่าแบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเพียงพอ <laughs> เพราะเราอยู่ตรงนี้มาเกือบสิบชั่วโมง นะครับ อืม โอ้ใจร้อนนี่ใช่หมดเลยนะเพื่อนๆ พ่อพ่อแม่แม่ของด้อมธนวันใช่หมดเลยนะตอนนี้พี่แนนกำลังติวเด็กอยู่นะฮะ <laughs> ใช่หมดเลยนะเพื่อนๆนะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านจ๋า
น้องมาเนี่ยให้ของได้เลยไหมหรือว่ารอ
ได้เลยหรือไว้ให้น้องทักทายก่อนหรือว่าอยากจะให้ก็ได้เพราะ
ก่อนแล้วค่อยให้นะ
เดี๋ยวจะมีทีมงานแล้วก็คอยรับของได้ใช่ครับเดี๋ยวช่วยกัน ใช่ได้ครับพอน้องให้ปุ๊บเดี๋ยวจะมีคนช่วยถือของให้อะไรเงี้ยใช่ครับ <laughs> ได้ครับแล้วแต่ดุลพินิจเดี๋ยวค่อยว่าหน้างานอีกทีนึงนะครับค่อยว่าแต่ว่าให้น้องเดินสักรอบสองรอบเพราะว่าจะมีคนแถวที่สองแถวที่สามอ่ะจะได้สลับกันมาอะไรได้เจอกันด้วยนะครับน่ารักมากขอบคุณครับ อย่าลืมอย่าลืมแบ่งกลุ่มแบ่งกลุ่มเพื่อถ่ายรูปหมู่ด้วยนะครับใช่เพราะว่าสามร้อยคนเนี่ยถ่ายภาพเดียวไม่ได้แน่ <laughs> ใช่ใช่ครับ โหน่ารักมากใช่หมดเลยนะทุกคนจ๋าเนี่ย ใช่หมดเลยใช่หมดเลยขอบคุณครับใช่หมดเลยใช่หมดเลย นะครับอ่า นะครับอืม อ่าฮะ อ่าฮะ ใจเย็นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะเดินเอ่อเป็นกล้องหลักแล้วก็ตามน้องเลยคนจะได้ สิ่งของน้องใกล้ๆแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านเกือบ สองหมื่น คนตรงนี้นะครับจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับคือตอนนี้ต้องยอมรับว่าแสงมันน้อยนะครับพยายามที่จะให้ได้ออกมานะครับดีที่สุดเท่าที่จะดีได้นะครับ ใช่ด้อมน่ารักครับเห็นไหมยืนไปตรงนี้นะครับ ไม่มีใครเหลื่อมล้ำกันแน่นอนนะครับทุกคนก็จะได้รูปนะครับอืมเดี๋ยวจะให้น้อง คุ้มกับการรอคอยเดินสักสองสามรอบยังได้เลยเพื่อสลับสลับสับเปลี่ยนแถวเข้ามานะครับให้ได้เจอน้องแล้วก็มอบของให้ นะครับหวังว่าภาพมันจะออกมาดีที่สุดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยตามที่เราวางไว้แต่ถ้าเกิด อาจจะมีวุ่นวายบ้างหน้างานไม่เป็นไรนะครับเราเข้าใจได้เพราะว่า ตื่นเต้นอ่ะเจอคนที่รักอ่ะเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราจะไม่แบบโอ้สติ๊กอะไรขนาดนั้นเป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดดีได้ก็จะดี รองนะครับอืม นะครับ ใช่ พวกเราคอยถือของขวัญอะไรด้วยนะครับของฝากที่บรรดา เอฟ ซี ให้ด้วยนะครับแม่ใช่ครับใช่ใช่ครับแม่ขอบคุณครับ อ่าฮะ น่ารักมาก ด้อมทานตะวันอึดมากใช่ครับ ไม่แพ้ด้อมอื่นแน่นอนนะฮะ อืม นะฮะเราเราเราอย่าอย่าขวางทางทางนี้เด้อใช่ครับขยับให้ผู้โดยสารด้วยเด้อใช่ครับผม ใช่ใช่ครับผมโอเค นะครับ อืม ใช่ อ่าอย่า อ่าขขขยับออกจากประตูหลักด้วยนะครับใช่ใช่ ใช่ใช่ให้ผู้โดยสารออกมาด้วยนะครับพวกเราขยับมาด้วยนะครับ อ่าใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อยแขนไหมคะ
<laughs> ไม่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 สู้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  เอฟ ซี เมื่อยกว่า
เอฟ ซี มดลูกหย่อนหมด
<laughs> มันลูกหย่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ยินอะไรไหม
ช่อง เพราะว่า เอฟ ซี มีแต่สว ยืนจนน่องโป่งหมดแล้วมดลูกหย่อนหมดแล้ว sorry ค่ะแต่รอน้องนะต้องเข้าใจทุกคนแบบมาครั้งแรกกันหมดเลย
เออใช่มดลูกหย่อนไปคิดเอาเองแล้วกันฮะ นะฮะจะขนาดไหนไปคิดเอาเองนะ
มาแล้วหรือเปล่าพี่ต้อม
อ่าฮะ อ่าใช่ครับใช่ครับน้องจะมาแล้วแน่นอน
เห็น
นะฮะ
สายตายาว ไม่เห็นทุกคนแบบว่าหันกล้องไป
<laughs>
ทั้งยาวทั้งสั้นทั้งเอียง อย่าเบียดเด้อ
ครับเลยนะเพื่อนๆอ่า <laughs> ผมจะ หาภาพเอ่อ อันนี้สวยไหมเดี๋ยวทดสอบก่อน ทดสอบก่อน
คะ
โดยทดสอบก่อน ประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ
โฟกัสน้องใช่ไหม
เดี๋ยวทดใช่แป๊บนึงฮะทดสอบโฟกัสน้องแป๊บนึง เอ่อ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค โอเคประมาณนี้ได้
พี่ต้องเช็ดเช็ดหลังกล้องเช็ด
มาแล้ว โอเค
เช็ดกล้องนิดนึง
ได้ครับ ทุกคนอย่าลืมนะ ขอขอขออนุญาตนะครับ
นี่ไงนี่ไง มาแล้วเนี่ย
โทษโทษครับ
แขนยาวเสื้อลายเนี่ย
อ่ะโทษทีนะครับทุกคนไม่เออใช่ โอ้ สวยมาก สวยมากนะครับอ่ะ คุยอ่าน คุยอ่านเดินทุกคนถอยถอยถอยเป็นช่องตามเหมือนเดิมนะครับใช่ ใช่ครับ คุยอ่าน walk walk say hi walk say hi โอ้น่ารักมากเจนิต้าตามตามที่คุยครับบอกใช่อ่าอืม
โอ้ยสวยมาก
ไปไง ทุกคนเดี๋ยวทุกคนอ่า เดี๋ยวไม่ไม่ลุมนะครับเรียงเรียงกันนะครับเรียงเดินเดินต่อนะครับอ่า ใช่ครับให้น้องเดินมาฝั่งนี้นะครับไม่ไม่ลุมตรงนั้นเป็นเป็นประตูออกนะครับทุกคนจ๋าให้น้องมาเดินมาครับเดินมา ใช่ครับ อ่าฮะ ใช่ทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋าอ่า ทุกคนครับให้ให้ตรงนั้นมันเป็นประตูทางเข้าให้น้องเดินมาทักทายครับใช่ใช่ ทุกคนโทษโทษที่ผิดโทษทีนะพี่โทษโทษโทษทีนะครับ นะครับ ทุกคนนะครับโทษทีนะครับ ขอขออนุญาตกล้องขออนุญาตกล้องหลักถ่ายถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูหน่อยนะครับขออนุญาตที่นึงนะครับให้น้องเดิน อ่าเจนิต้าครับเจนิต้าครับ อ่า
ใครมีพัดลมบ้างครับพัดลมครับ
อ่า ทุกคน เดินตามเดินเดินทักทายครับไม่งั้นจะลุมครับแจนไม่งั้นจะลุมฮะ ทุกคนใจเย็นเย็นใจเย็นไม่ลุมฮะไม่ลุมครับไม่ลุมนะครับไม่ลุมนะฮะคนทักทาย ทุกทุกคนขอขอขออนุญาตนิดนึงฮะ ทุกคนทุกทุกคนครับไม่ไม่ลุมนะฮะไม่ลุมนะ ใช่ครับ ทุกคนขอขออนุญาตนะฮะให้น้องเดินทักทายนะครับ เดี๋ยวขอ ทุกคนครับขออนุญาตกล้องหลักถ่ายถ่ายให้ เอฟ ซี ครั้งครั้งที่ที่ได้ดูนิดนึงนะครับ ใช่ครับ ทุกคนไม่ไม่ลุมนะฮะใช่
ซ้ายขวาค่ะ
ใช่ อ่า ทุกคนครับตามที่คุยไว้นะครับจานิต้าครับ อ่า อ่า ทุกคนครับ ทุกคนจ๋าทุกคนจ๋าเดินครับเดินเดินครับเดินตามน้องใช่ทักทาย say hi ใช่ให้น้องทักทายก่อนครับ อย่าเพิ่งลุมไม่ลุมนะฮะ ใช่ อ่า ครับ อ่า
สวยมาก
ใช่ครับ นะครับ อ่าทักทายแจนติก้าครับเดินทักทายตามที่ตามที่วางสเกจดูไว้ครับใช่ นะครับใช่ครับอืม นะครับ ใช่ครับ นะครับ อ่านะครับ อ่า ขอดีนะครับมามาโอเค นะครับเดินมาก่อนนะครับทักทายก่อนนะทุกคนทักทายก่อนครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งถ่ายรูปแบบอย่าเพิ่งถ่ายรูปคู่ก็ได้ครับ
ต้องนับดิ
เออนะครับทุกคนครับ อย่างที่เราคุยกันไว้สามสองหนึ่ง สามรอบสามรอบ เออ อ่าอ่าไม่ไม่แช่นานนะไปเดินก่อนเดินก่อนหลายๆรอบก่อนค่อยๆนะฮะทักทายมาก่อนใช่ฮะ นะครับ เนี่ยได้เจอกันนะเจอน้องแน่ๆครับทุกคน อ่าเดินทักทายก่อนทักทายกับ walk walk ทักทายก่อนนะฮะ นะครับทักทายทีละคนก่อนนะครับเออเดินแถวก่อน โอ้ คนเยอะมาก นะครับอ่า นะครับไม่ไม่รุมนะครับให้น้องเดินมาให้มองขึ้นมาได้ครับ อ่าให้น้องเดินมาฝั่งนี้ทักทายฝั่งนี้เออโอเคนะครับทุกคน นะครับ แจนเดินไปมาสักสองรอบก็ได้ถ้าน้องมีเวลานะครับทักทายเพราะว่าจะสลับคนด้านหน้าด้านหลังด้วย
เอาลายเซ็นพี่ก่อนไหมเนี่ย
โอ้น่ารักมาก อืม สวยไหม
สวย
น่ารักหรือเปล่า
ตัวเล็กน่ารัก
อ่ะ ทุกคนไม่รุมนะทิ้งระยะประมาณสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับทุกคนเดี๋ยวน้องร้อนให้น้องทักทายก่อนนะแจนนะครับเพราะไม่งั้นแฟนคลับที่อยู่ข้างหลังเดี๋ยวจะรอนานขยับเดินก่อนก็ได้ครับเออใช่ครับ
เดี๋ยวน้องวนมานะทุกคน
เอออ่ะให้น้องเดินมาก่อนก็ได้ใช่ครับอืมให้น้องเดินมาก่อนให้น้องเดินมาก่อนครับ เออใช่ครับเซฮายก่อน เอออ่า อ่าโอเคทักทายทักทายทุกคนนะฮะอ่าไม่รุมนะครับไม่รุมนะทิ้ง ทิ้งทิ้งช่องว่างให้น้องประมาณเอ่อช่องว่างนะครับไม่ใช่ช่องว่าง เอ่อประมาณสักเมตรเมตรหนึ่งก่อนก็ได้ครับประมาณนะฮะไม่ไม่งั้นนะเรารุมร้อนแน่ นะครับ อืมโอเค อ่าเพราะว่าคนอื่นจะได้ถ่ายรูปด้วยนะครับเราอย่า ทิ้งระยะให้น้องประมาณหนึ่งเมตรนะครับให้คนอื่นได้ถ่ายรูปด้วย นะครับไม่งั้นมันจะติดคนอื่นด้วยนะครับใช่ คุยอัน คุยอันคุยอันได้ไหมคุยอันคุยอันคุยอันเออ นะทักทายได้กรี๊ดได้นะใช้เสียงได้อ่ะทิ้งช่วง ทิ้งระยะให้น้องประมาณสักเมตรหนึ่งประมาณเนี้ย
อย่าอย่าอย่าเข้ามา
เออใช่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  ทักทาย นะครับ สวยไหมครับทุกคน น่ารักไหม น่ารักแบบนี้ไม่มีแฟนได้ไงอ่ะ <laughs>
ของตัวเองใช่ไหม
โอเคขยับนิดนึงนะไม่ไม่ลุมนะทุกคนจ๋าให้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้เห็นกันทุกทั่วหน้าเลยนะแจน อ่าได้ครับขยับขยับให้คนอื่นได้ถ่ายรูปด้วยนะโอเคครับผมขอบคุณครับ
คุยอัน
เออ โอ้สวยมากนะครับ นะครับ ถ้าถ้าใครได้รูปแล้วก็สลับสับเปลี่ยนกันมาด้านหน้าก็ได้นะครับอ่า โอ้อืม น่ารักน่ารักมากแฟนคลับก็น่ารักนะครับ เออ คนที่อยู่แถวหลังก็สลับสับเปลี่ยนได้นะน่ารักอ่า โอ้น่ารักมากโอ้น่ารักมาก ยิ้มแป้นเลย อืม อ่า
ได้ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งนะคะ
ผมให้ดูมวลชนก่อนผมให้ดูมวลชนก่อนโทษทีครับ เดี๋ยวเก็บฟุตเทจให้ก่อน โอเคอ่ะ
ของหนูค่ะพี่แจน ขอบคุณ
สบู่ของใครเอ่ย
อ่า
อันนี้เนเน่อยู่ไหนเนเน่
อ่ะขยับมาเรื่อยๆนะขยับมาเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวมีเวลาเดินเดี๋ยวมีเวลาเดินกลับไปกลับมาด้วยเดี๋ยวมีเวลาเดินกลับไปกลับมาสักสองรอบคนจะได้ไม่ลุมจะได้ไม่ลุมจะได้ไม่ลุม นะครับใช่ ได้เลยไม่เป็นไรค่ะเออเดี๋ยวแต่ว่า อ่าโอเค นะครับพาทักทายกันนะทักทายกันมาให้ให้ทั่วๆก่อนนะใช่ครับ ทิ้งระยะให้น้องด้วยนะครับนะครับประมาณสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับไม่รุมนะครับทุกคนจ๋า เวลาเพื่อนๆถ่ายรูปจะได้ไม่ติดจะได้ติดน้องคนเดียว นะครับโอเคเอ่ออืม
Come on come on
นะครับไม่รุมนะครับทุกคนจ๋าไม่รุมเนาะเออมาทักทายมาอันนี้ก้มก้มลงนี้นะครับอืม อ่า ใช่มันมันใช่
ยื่นอย่างเงี้ยยื่นอย่างเงี้ย จะได้ต่อคิว
นะครับอ่ะแถวมันยาวก็พามาพามามาก่อนเดินหลายๆรอบอย่าเพิ่งก่อน
อีโซลอง
ใช่ครับ อ่าสวยมากอุ้ยน่ารัก นะครับ โอเค
ฉันก็ร้อนเหมือนกัน
นะครับ ทุกคนเห็นไหมด้านหลังเห็นไหมสลับสับเปลี่ยนกันได้โอเค ได้
ถึงข้างหลังก็ยังดี
โอเค เงียบไปสามสองหนึ่ง เงียบไปสามสองหนึ่งอะไรนะ ดังๆ เออ <laughs> ไม่เป็นอย่างที่ซ้อมเลยอ่ะ
แสงสอง
อ่ะหันมาหันมาเกียร์หันมาหันมา อ่ะ ทุกคนครับอ่ะพามาพามา อ่ะพามาให้ครบให้ครบทุกคนแล้วก็เดินกลับ
ปากกาอยู่ที่น้อง ตอนนี้น้องไม่ไม่ไม่วางปากกาเลยตัวเอง
ใช่ อ่ะ นะครับ อ่ะเป็น คนมันเยอะทั้งนั้นทันไทยกันมาก่อนใช่อย่าเพิ่งลำอย่าเพิ่งลุมอย่าเพิ่งลุมนะครับอย่าเพิ่งมาลุมเด้
อย่าเพิ่งลุมนะคะทุกคน
อ เอามาต้องชัดเจนชัดเจนชัดเจนต้องชัดเจนชัดเจน
โอเคโอเคโอเค
เออเอาใช่เอาออกใช่ อ่าเอานี่นะครับ
โอ้ very rich อะ
อ่า อ่าเดี๋ยวจัดจัดจัดการผมก่อนจัดการผมก่อนโอเค
โอเคอันนี้ this ดูไม่ออกเลยว่ายี่สิบ จ้า
อ่ะมามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
ยังอยากเซ็นอยู่
เดี๋ยวเดิน อ่ะเรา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  อ่ามันประชิดไปมันก็จะร้อนใช่ใช่ใช่
ขอขออย่าลืมอย่าลืมนะคะตัวเองถอยถอยออกนิดนึงนะคะ
ใช่แต่ว่าทุกคนเข้าใจได้ครับใช่ใช่
แบบนี้ meeting ต้องมาแล้วค่ะ
น้องรอนเด้อ
ต้องจัด meeting แล้ว meeting ต้องมา เรียกร้อง
อ๋อ
คุยอัน meeting คุยอัน
โอเค คนอ่า นะเดินทักทายก่อนทักทายก่อน
ข้างหลังรอก่อนนะคะ
อ่า ใช่ อ่าขอบคุณครับ อ่า
ต้องเก็บรูปอย่างเดียว
ใช่อย่าอย่าลืมจัดเป็นเซฟกลุ่มแล้วก็ถ่ายรูปรวมนะครับอ่าพวกเราจะได้แบบมีภาพติดกล้องด้วย อ่ะอ่า นะให้น้องทักทายเข้ามาเรื่อยๆก่อน อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคนเยอะจริงๆครับวันนี้ ไม่ต่ำกว่าสามร้อยแน่
ไม่มีที่ใส่ใส่ถุงไปเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอไปแยกไปแยกถุงอ่ะคุยอัน
โอเค น่ารักมากครับ
แม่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 
อ่า โหดาราท่านหนึ่งเลย
เหมือนดาราเลยเนาะ
ใช่ครับสวยมาก
น่ารักมาก
อ่ะเพราะว่ามันมืดนะครับผมก็เลยอาจจะปรับแสงนิดนึงเพราะว่ามันไม่งั้นภาพจะน้อย นะครับพาน้องมาเดินกันพาน้องเดินมาก่อนขยับมาทีแล้วกันเออ นะครับ โอเค
มีเป็นห่วงเพื่อนๆว่าร้อนใช่ไหมคะ
อ่ะมาหันหน้ามาต่อคิวมาคนรอ
กุยานกุยาน
อย่าลืมต่อคิวด้านหลังใช่ใช่ โอเค